สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าแล้วก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการนำสูตรเด่นล่างวิเคราะห์นะครับใส่กันนะครับวิเคราะห์ประกบกันกับสูตรเด่น ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเข้า เห็นไหมครับ มีสมาชิกขอมานะครับ ถามมาว่าสูตรนี้ผมยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงจริงนะครับไลฟ์สดตัวล่าสุดก็ลืมคำนวณลงให้ก็นำมาคำนวณให้ในคลิปนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ <coughs> รหัสมันคือ B2 นะครับรหัสมันคือ B2 วิธีการคำนวณ ไปเลื่อนดูได้นะครับ ผมใช้ตั้งแต่งวดที่ 16 กันยา ดูวิธีการคำนวณของงวดวันที่ 16 กันยานะครับ มันเป็นสูตรเด่นล่างมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับมาอย่างน้อย 1 ตัว 2 ตัวก็มีนะครับ แต่มันคือมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ และนำมาประกบกับสูตรเด่นล่าง 6 ตัวในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้ซึ่งชุดนี้มันเป็นชุด 6 ตัว มันจะยังไม่เคยพลาดเลยนะครับ ยังไม่เคยพลาดเลยของปี 64 เลขท้าย 2 ตัวมันก็พลาดยากเนาะอย่างว่า 6 ตัวมันมีโอกาสมา 2 ตัวสูงครับ มีโอกาสมา 2 ตัวสูงเหมือนกันนะครับ งวดที่แล้วมันชน ไหนนะ 7 8 ใช่ไหมงวดที่แล้ว 6 7 8 1 เห็นไหม มันชน 7 8 1 นะครับ มันออก 8 2 นะครับ มันก็กลายเป็นเลขเด่น และสมาชิกก็เลยทำให้บอกว่าทำให้หน่อยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ ทักเตือนกันมานะครับ บางทีมันก็ลืมทำให้สูตรไหนที่มันเดินจริงนะครับ เพราะว่ามันจะมีรหัสนี้นะครับ สูตร A2 นะครับ ถ้ามันเข้าอีกก็บอกไอ้ B2 นี่ครับ ถ้ามันเข้าอีกก็บอกผมได้นะครับ บอกเป็นรหัสมาได้ ผมจะได้เปิดในสมุดสูตรให้นะครับเนาะ ก็ งวดนี้นะครับของสูตรนี้นะ เดี๋ยวรันก่อน 82 82 นะครับ นี่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ สูตรไหนที่มันเข้านะครับ ก็ชมผมบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่า พูดอันแต่สูตรมันไม่เข้านะครับ มันก็ไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องมีเข้ามีไม่เข้าบ้างนะครับ เอาอันเข้ามาพูดบ้างนะครับ ไม่ใช่เอาแต่อันไม่เข้ามาพูดนะครับ มันเป็นการเอาดีเข้าตัวนะครับ เอาอันไม่ดีให้คนอื่นนะครับ เนาะเอาอันที่มันเข้าบ้างนะครับ มาพูดกัน 8 นะครับ อันนี้ชน 8 เห็นไหมครับ เข้ามาดูนะครับอันนี้หลุด1งวดนะครับ มันก็ไม่ได้การันตีว่า 100% หรอกครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าอะไร 100% นะครับ ให้ย้ำว่านะครับ คำเตือนเนี่ยผม ขึ้นให้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปแล้วนะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณนะครับถ้าวิจารณญาณของคุณคิดว่าไม่ชอบก็ไม่ต้อง จับตามตัวที่คำนวณให้ก็แค่นั้นนะครับถ้าชอบก็อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่มีการพนันเป็นสิ่งไม่ดีการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับโอเคให้เข้าใจตามนี้นะ เนาะ มาดูวันที่16นะครับ มันได้9นะครับ0นะครับ1 4นะครับ มันได้9014นะ เนี่ยมันได้9014ขออนุญาตเขียนให้สวยๆก่อน ใช้ได้หลายปีครับสูตรเด่นแบบนี้นะครับสูตรเด่นแบบนี้ใช้ได้หลายปีเอาง่ายๆก็เหมือนเวลาเราจะนั่งบนพื้นหญ้าอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องปูเสื่อก่อนก็นี่แหละคือเสื่อนะครับปูเลย นะครับว่าให้มันติดในนี้ให้มันติดชุดแบบนี้ไว้ให้มันติดเลขพวกนี้ไว้ประมาณนี้ครับ มันก็ความน่าจะเป็นมันก็จะเยอะนะครับ นี่เห็นไหมสูตรนี้มันจะเข้าเยอะกว่านะครับเรียกว่าอมตะก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับแล้วแต่จะเรียก เนี่ย ร้อยเดี๋ยวนะ ผมจะดูก่อนทวนให้ก่อน หน่วย <coughs> โอเค ตามนี้ สูตรนี้มาเทียบให้เลยนะครับ เอาสูตรใหญ่ขึ้นก่อน 3 4 6 8 0 2นะครับ เทียบกับสูตรนี้นะ นี่ สูตรนี้หลุด1งวดนะครับความเสี่ยงก็จะเยอะหน่อย4ตัวมีโอกาสเข้าแค่ 40% นะครับเนาะ แต่ตามสถิติตั้งแต่วันที่17มกรานี่นะครับก็หลุดแค่งวดเดียวงวด1พฤศจิกาใช้มาแล้ว1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวด6งวดดิ6งวดนะครับหลุด1งวดเข้ามาด้วยกัน5งวดก็ถือว่าโอเคนะผมว่า 90% นะครับถ้าแบบนี้ 9014นะครับชนมีตัวไหนบ้าง3มีไหม3ไม่มี4ครับ6ไม่มี8ไม่มี0 2ไม่มีนะครับชน4กับ0นะครับ 4x นะครับ x 4 นี่ x 4แล้วก็ 0x x 0นะครับ x แทนค่าเลขอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับ เทียบก่อนมีหรือเปล่าผมกลัวเทียบแล้วจะไม่มีเดี๋ยวหน้าแหกกันอีก อ๋อ มีไหม ติด0กับ4หรือเปล่าวันนี้ชนน้อยจังงวดที่แล้วชน3ตัวเลยนะครับ ถ้ามาอีกก็ดีเนาะพูดถึงนะครับ นั่นไง เห็นไหมครับ ชนตัวไหนครับ0กับ4ชนที่เลข0ครับหลักหน่วย รูดเลยหรือเปล่าจะรูดเลยหรือเปล่านี่เห็นไหม ชนที่0หลักหน่วยผมให้เด่นไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับตัวรองก็ยังเป็นเลข4นะครับ0ก็จะมาในตัวรองของตัวนี้0กับ4มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ นี่ถ้าหนีดับถ้าดับผมอยู่นะดับไม่เคยหลุดติดต่อกัน2งวดนะครับงวดที่แล้วหลุด10ก็4มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เหลือแค่นี้แหละ นี่ไม่มีอยู่แล้ว ปักได้เลย0กับ4ไม่รู้จะมาหลักไหนแต่ก็ตามนี้ ที่เด่นสุดคือ10นะครับ นี่ แต้ม1ด้วยเข้าแต้ม เห็นไหมครับ แล้วก็มา4ก็มี1 4เข้าแต้ม5เข้าแต้ม5แต้มนี้งวดที่4นะครับ1 4 9เข้าแต้ม5เพราะ4อยู่หลักนี้4หลักหน่วยเป็นตัวรองเด่นสุดคือ1 0 4แล้วก็ มีไหนอีกเดี๋ยวไล่ก่อน7 6ไม่อยู่ในโผ นี่1 4 1 4ติด2ชุดเลยนะ นี่ เลือกพวกนี้มายังไงผมก็ได้ไลฟ์สดให้ดูแล้วนะครับ และ0อีก0นึงก็คือ0 3ไอ้30ไม่ต้อง0 3 3 0แต่ก็เป็นไปได้ยากเพราะ3มันติดดับเผื่อมันไม่มาแต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้มันเข้าทั้งเด่น0หลักนี้แล้วก็ นี้ ถ้ามันจะมีอะไรอีก รูดไหม เดี๋ยวลองทำรูดให้นะครับลองทำรูดให้เอาให้ครบ จะมี0110นะครับ02 20 03 30 04 40 05 50 06 60 07 70ครับ08 80 09 90นะครับในส่วนเลข4 40 04 41 14 42 24นะครับ 43 34 4 4 45 54 46 64 47 74 48 84 49 94อันนี้ก็00นี่ ทำไมผมถึงเขียนอย่างนี้ผมจะลองตัดแต้มแต้มคือ1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5ถ้าแต้มอยู่และ0กับ4 1ไม่พลาดในชุดนี้นะ ถ้าแต้มอยู่แล้วก็มี0มี0กับ4อยู่ภายใน2ตัวท้ายเลขท้าย2ตัวเนี่ยแต้มอยู่ มี0กับ4เนี่ย เข้ายังไงก็เข้านะครับดูนะครับแต้ม1 0 1 1 0นะ นี่ชุดนี้ มีตัวไหนอีกนี่แต้ม2 2 0 0 2แต้ม3แต้ม4นะครับแล้วก็แต้ม5แต้ม6ไม่มี7ไม่มี8ไม่มี9ไม่มีแต้ม0ก็ไม่มีนะครับ ก็จะมีแต้ม4 4 0 0 4เนาะมันก็เป็นชุดเดียวกันไม่เป็นไรนี่ก็แต้ม5 1 4แต้ม6 7 8 9 0ไม่มี1นี่7 4ครับแต้ม1แต้ม2นะครับแล้วก็แต้ม3นะครับ1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เหลือตามนี้นะ นี่ ถ้าแต้มเข้าแล้วก็4กับ0อยู่ยังไงก็ต้องออกในนี้ นี่ออกใน10ชุดเนี่ย10ชุดตรง5ชุดไปกลับ นี่นะผมจะเขียนให้นะครับ0 1 1 0 0 2 2 0นี่เดี๋ยวจะตัดตรงให้ครับ03นะครับ30 04 40นะครับ05 50 41 14 47 74 48 84 49 94นี่ถ้าแต้ม9และก็4กับ0อยู่ นี่คือชุดตรงนะครับ นี่คือชุดตรงทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8เห็นป่ะ18ใช่ไหม ถูกต้องแหละ18 2 4 6 8 10 12 14 16 18 18ชุดตรง ไม่ต้องกลับ พอกลับให้แล้ว ที่จริงมัน9ชุดไปกลับ18ชุดตรง เข้าแต้มทั้งหมด0กับ4ยังอยู่ทั้งหมดไล่ให้หมดเลย1ถึง0 18ชุดตรงครับขอให้โชคดีเลยนะครับเอาง่ายๆตรงกับของผมชุดไหนครับตรงกับชุดนี้ชุดปักหลักมีชุดไหนบ้างครับ นี่นะ เลอะหมด10 10นะครับไม่มี01นี่ถ้าปักหลักตรงนะก็จะขยับลงมาอีกมีแค่10ใช่ไหม02มีไหม02มีนะ ไม่มี20นะ นี่03มีไหมเอ่ยนะครับ ไม่มีไม่ต้องวง30 30มีนะครับ30 40ไม่มีนะมีแต่04มีแต่04นะ แต้ม4 04 40ไม่มี นี่04นี่นะครับมันอยู่ในชุดรองนะครับ05 05มีนะครับไม่มี50นะ41ไม่มีนะมีแต่14 47ไม่มีไม่มี7 48ไม่มี84ไม่มี49 49มีไหม ไม่มี94ก็ไม่มี นี่เทียบใส่ไม่มีมันจะมีที่ตรงกับชุดหลักก็จะเป็นตัวนี้ตรงๆ10 02 30 04 05 14อ่ะที่ตรงจริงๆก็จะมีแค่10นี่ตรงจัดเลย ตรงกับชุดนี้10นี่ตรงกับทุกอันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับแต่ชุดรวมคือชุดนี้นะครับ ถ้า1กับ4อยู่ ไม่พ้นนี่แน่นอน นี่ 99% ครับ ถ้าแต้มเข้านี่คือเลขแต้ม และก็ เทียบ2สูตรนี้คือ0กับ4อยู่ผมไล่เลย นี่ไล่หมดทั้งหมดแล้ว เห็นไหม มันก็จะทั้งหมดแล้วนะเนี่ยผมว่าเห็นไหม4ก็มีแค่10ตัวไปกลับก็20แต่ก็ตัดออกหมดแล้วตัดกับแต้ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหม ก็เป็นไปกลับ40ถึง49แล้วก็กลับ เนี่ยก็01ถึง09เนี่ยแล้วก็กลับ ชุดนี้คือชุดไปกลับชุดใหญ่ติด0กับ4จะมีในนี้ ถ้าเข้าแต้มอีกเข้ากัปเลยในนี้กัปเลย 99% นะครับเนี่ยในชุดนี้สีชมพูเนี่ย นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีสมาชิกถามมาขอมาจัดให้ตามคำขอนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ ทักมาบอกมานะครับผมจัดให้เลยคำนวณให้เลยเนาะก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ